ฉ่ำเลยวันนี้ <laughs> ดีๆน้ำแป๊บนึง
เฮ้ยทีวีแมนกู แม่ เอาเหลือเนี่ย มีใครจำใหม่
มาแล้วมาแล้วทุกคน โอเค
บอกพรุ่งนี้
พี่เจมาสวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องบันนี่โซคิวสวัสดี น้องยูแรง สวัสดีหลวงพี่ <laughs> หลวงพี่เจเข้าวัดเข้าวาใช่ไหมมา ก็เราก็มาเริ่มกันเลย เทไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นดีดีนูเดิลเนาะ เทไปเลย ว้าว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  ว้าว นี่เราก็ออกเนาะเทเสร็จเราก็ออกเลยครับผม ก็เป็น ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับน้องอ๋อมน้องอ๋อมบันนี่สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกคนสวัสดี อยู่กับพี่เจนะแบบ ก๋วยเตี๋ยวเป็นดีดีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะน้ำตกเข้มข้นเดี๋ยวลองต้องลองชิมกันดู สวัสดีทุกคนน้องไทย อร่อยไหมอร่อยน้องไทยในไทยเท่นะครับสวัสดีป.3/1 แล้วค่ะเก่งมากเลยวันนี้ เดี๋ยวลองชิมดูเนาะ ว้าวเดี๋ยวมันต้องปรุงให้แซ่บอีกนิดหน่อย น้องแฮปปี้ฟันชาแนลสวัสดีครับผม พี่เจต้องหาเครื่องปรุงแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้องเอาเครื่องปรุงนิดหน่อย แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่ง ไอ้จิ๊บน้ำส้มยังอยู่ไหม เฮ้ย ตัวอะไร น้ำส้มมีปะน้ำส้ม
ก็อยู่บนโต๊ะวางบนโต๊ะเลย
อ่าฮะ โอเคพี่เจมาแล้วทุกคนพี่เจมาแล้ว น้องโอโซนยูอินดี้ครับน้องสวัสดีสวัสดี ครับกัดโอเค <laughs> ต้องใส่อันนี้หน่อยนะมาปรุงรสกัน ใส่ไปเลย อ่า <laughs> อันนี้ครับจับโอโซนเลยจำได้จำได้การ์ดโอเคอยู่อินดี้ พอถามผมต่อเฮ้ยจริงดิพอใจดีเนาะการ์ดเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นดีดีใบโหระพาครับโหระพา แซ่บๆเลยจริงพี่เจอยากได้น้ำส้มอยู่นะ วันนี้ก็จะปรุงให้มันแซ่บไปเลยทุกคน Hello hi hi hello good evening everyone my name is Jay from Thailand ดีดี noodle อร่อยเตี๋ยวร้านประเดะนั่นแหละครับอร่อยมาก ดีดีโหระพา อะเฮือ ใส่เข้าไปเลยครับ วันนี้โรงเรียนเกิด <laughs> แล้วโอเคน้องยูโรงเรียนผม น้องอ๋อม โอเคมีเหตุการณ์ระทึกใช่ไหมระทึกขวัญใช่ไหม ดีดีชูก้าใส่ไปเลยอร่อยแน่นอน อะฮืออะฮืออะฮือเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหน
โอ้ยอย่าบอกได้เปล่า
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีอยู่กับพี่เจเนาะ พี่เจเดี๋ยวลองชิมดู โอเค อยากได้เปรี้ยวกว่านี้อีกนิดนึง ในโรงเรียนผมเกิดการ เห็นแล้วหิวเลยก็เป็นดีดี หมูน้ำตก เข้มข้น อร่อย แป๊บหนึ่งก่อน ขออีกรอบหนึ่ง มัน